น้าเบียร์88สวัสดีครับวันนี้เรามีกล่องมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ มานำเสนอให้นะครับเผื่อเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะเป็นกล่องขนาดใหญ่ก็ถ้าเผื่อใครหาใครอยากได้กล่องที่เก็บอุปกรณ์ตกปลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูก่อนมันมีหลายขนาดมากๆใบแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นของ Versus นะครับเป็นของ Versus นะจะมีด้วยกันทั้งหมด3ใบ นะครับ3ใบแต่ว่าสภาพเนี่ยมันก็จะมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับก็จะมีไอเนี่ยหูยกอะไรเงี้ยมีแต่ว่า2ใบเนี้ยไม่มีนะครับ2ใบนี้ขายอยู่ใบละ140ส่วนใบที่มีหูยกใบละ170บาทนะครับ ด้านในเปิดนะข้อดีของพวก Versus อย่างเงี้ยนะมันจะเปิดแบบนี้นะครับก็คือเปิดแค่อันเดียวเปิดล็อกเดียวนะครับเห็นไหมนะครับแผ่นกั้นมีแค่อันเดียวนะบอกก่อนนะครับต้องไปหาเพิ่มเอาเองนะครับแบบนี้ นะครับ Versus มี3ใบนะครับเหมาหมดมีราคาพิเศษให้3ใบนะต่อมานะครับเป็นของ Versus อีกเช่นกันนะครับขนาด 12 23 3.5 นะครับก็คือ 12 23 แล้วก็สูง 3.5 นะเปิดหน้าเดียวนะครับเปิดแบบนี้แป๊กแบบนี้นะครับก็ตัวนี้ก็มีแผ่นกั้นให้นะครับแผ่นกั้นให้ก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่150บาทนะครับ150บาทนะอันนี้พวกเก็บพวกงานพวกกบยงกบยางอะไรพวกนี้นะฮะต่อมาเป็นของ Versus อีกเช่นกันนะครับ Versus ตัวนี้เป็นใบเล็กนะครับขนาด 14 24 นะครับ14 20 สูง 4 นะครับสูง 4 นะราคาอยู่ที่150บาทครับเปิดตรงนี้นี่แบบนี้นะครับมีแผ่นกั้นเท่าที่เห็นนี่เลยนะครับสภาพก็ผ่านการใช้งานแล้ว150บาทครับต่อมาเป็นของ Plano นะครับ Plano นะตัวนี้เป็นงาน USA นะครับ Versus จะเป็นงาน Japan ถ้า Plano จะเป็น US นะครับขนาดตัวนี้ก็ 12 23 แล้วก็ 4 นะครับ 12 23 แล้วก็สูง 4 นะครับเปิด 2 ข้างเห็นไหมนะความแตกต่างของ Plano กับ Versus นะ Versus จะเปิดอันเดียวแต่ว่า Versus สมัยนี้ก็มีเปิด 2 อันนะครับนะเปิด 2 อันมันก็ค่อนข้างยากอันนี้ก็มีแผ่นชิมให้แบบนี้ นะครับเหลืออยู่แค่นี้แหละนะครับนะก็เก็บพวกกบยงกบยางได้ดีนะครับเก็บปลั๊กเก็บกบยางนะครับล็อกก็ดีนะเห็นไหมนี่คือล็อกนะ ใบนี้นะครับเป็นกล่องอุปกรณ์หน้าดินนะ12 34 แล้วก็ 12 นะครับก็คือหน้ากว้าง 12 สูงยาว 34 แล้วก็สูง 12 เป็นแบบ 2 ชั้น นะครับเป็นกล่องหน้าดินแบบ 2 ชั้นแบบนี้นะเวลาเปิดข้างล่างก็แค่ดึงแบบนี้ครับนี่ก็คือเปิดข้างล่างได้เลยประกบกลับเข้าไปแบบนี้ติดล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดด้านบนได้ 3 อันนะนี่ นะครับเปิดด้านบนได้ 3 ช่องแบบนี้นะครับก็มีช่อง ไว้ใส่ของจุกจิกแบบนี้น่ารักน่ารักนะครับใบนี้ เห็นไหมปิดเก็บล็อกง่ายๆครับราคาตัวนี้อยู่ที่280 บาทครับ พลาสติกก็ใช้ได้ค่อนข้างแข็งนะ280 บาทครับตัวนี้ต่อมาตัวนี้เป็นกล่อง Plano เช่นกันนะครับ Plano นะครับเป็นงาน USA นะครับขนาดก็ 28 18 แล้วก็ 4 นะครับ18 28 แล้วก็สูง 4 นะครับเปิด 2 ข้างแบบนี้ครับ เห็นไหม นี่มีแผ่นชิมให้แผ่นกั้นให้นะเยอะอยู่นะแผ่นชิมตัวนี้นะแผ่นกั้นเอ้ยโทษทีแผ่นกั้นเนี่ย นะครับเยอะอยู่เยอะอยู่นะตัวนี้นะครับราคาตัวนี้เอาไปแค่180 บาทครับโอ้โหยกตรงนี้มีอยู่นะครับสภาพ งาน US นะครับ180 บาทตัวนี้เป็นกล่องไม่มียี่ห้อนะครับไม่มียี่ห้อเป็นของ Japan นะครับ ขนาดก็ 18 27 4 นะครับ18 27 แล้วก็ 4 สูง 4 นะครับราคา 150 บาทครับเปิด2ล็อกแบบนี้นะครับมีแผ่นชิมให้นะแผ่นชิมยังไม่ได้แกะเลยเยอะอยู่นะครับ ไม่ใช่แผ่นชิมโทษทีโอ้ยติดกับคำว่าแผ่นชิมยังเลยอะแผ่นกั้นล็อกโอเค นะครับ ล็อกแบบนี้ต่อมาเป็นใบนี้ครับนี่เป็นกล่องยาวกล่องใบนี้ก็คือกล่องที่น้าเบียร์เอาไปใช้เองนะครับน้าเบียร์เอาไปใช้เองมันแบบนี้นะครับไอ้อย่างเงี้ยเก็บทุ่นชิงหลิวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับขนาดก็ 20 50 แล้วก็ 7.5 นะครับสูง 20 ยาว 50 แล้วก็ ไอ้ความกว้าง 20 ยาว 50 แล้วก็ความสูง 7.5 เซนนะครับเปิดนะครับเปิดตรงนี้ นี่เปิดล็อก2อันนะครับฝามันแตกนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะมีรอยแตกร้าวแบบนี้ นะครับ เปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับกล่องนี้เมื่อก่อนก็น้าเบียร์ไปใช้เองแหละนะครับ นี่เห็นไหม นะครับก็อันนี้ก็ขยับได้ช่องหนึ่งที่เหลือก็ fix ตายตัวนะครับนี่ช่องยาวก็เก็บทุ่นเก็บอะไรได้นะทุ่นหลิวทุ่นอะไรพวกนี้นะครับราคาใบนี้เอาไป250 บาทครับ250 บาทนะถ้าอยากได้ใบไหนนะแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งมาใน inbox นะบอกก่อนนะแคปหน้าจอแล้วส่งใน inbox นะครับVersus นะครับ VS 3020นะครับ3020 ขนาดเนี่ยตัวนี้ 25 19 แล้วก็ 6 นะครับ20 25 นะครับ19 แล้วก็สูง 6 นะครับ เปิดนี่ฮะ Versus ญี่ปุ่นมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นงานญี่ปุ่นนะตัวนี้นะนี่นะครับแผ่นกั้นก็มีอยู่3แผ่นแบบนี้นะครับก็ไอเนี่ยเก็บพวกเขาเรียกว่าเหยื่อที่เป็นพวก buzzbait หรือเป็นพวกปลั๊กเหยื่อใต้น้ำเหยื่อดำน้ำอะไรพวกนี้ได้ดีมากนะครับตัวนี้นะเพราะว่าช่องมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึกนะครับแล้วก็ลึกนี่อย่างนี้เลยราคาใบนี้อยู่ที่280 บาทครับ280 บาทครับ ต่อมาเป็น Versus นะครับ VS 3039นะครับเป็นงานญี่ปุ่นอีกเช่นกันนะ VS 3039นะครับขนาดก็อยู่ที่27 18 แล้วก็ 4 นะครับ27 18 แล้วก็ 4 นะครับเปิดกลางแบบนี้ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับนะแผ่นกั้นก็มีนะครับอันนี้ก็เก็บได้ดีนะครับเหยื่อพวกเหยื่อดำน้ำเหยื่อปลั๊กเหยื่อ buzzbait เหยื่อ spinnerbait อะไรพวกนี้ก็เก็บได้ดีนะครับประมาณนี้เก็บปลั๊กเก็บ jig เก็บได้หมดนะฮะ ราคาอยู่ที่250 บาทครับตัวนี้250ต่อมาตัวนี้นะครับเป็นกล่องไดว่านะครับเป็นกล่องไดว่าขนาดจะอยู่ที่25 19 แล้วก็ 5 นะครับ 25 19 แล้วก็สูง 5 นะครับ เปิดได้ 2 หน้านะ ตัวนี้เปิดได้ 2 หน้า เป็นกล่องเก็บคล้ายๆเก็บโย เก็บเหยื่อ jig นะครับ มีรูระบายน้ำนี่เห็นไหมน้ำไม่ขังนะครับ มันเป็นรูระบายน้ำนะ เก็บโย เก็บเหยื่อ jig ได้ดีครับพวกนี้นะ นี่เห็นไหมเปิดได้ 2 หน้าครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีหูหิ้วตรงนี้นะสำหรับเก็บโยเก็บเหยื่อ jig นะครับ ราคาอยู่ที่ 350 บาทครับของไดว่าเลยนะครับ ก็มีริ้วรอยนะ ทั่วไปนี่เป็น Versus นะครับ มีทั้งหมด 3 ใบนะครับ Versus มีทั้งหมด 3 ใบนะตัวนี้นะครับ ขนาดก็อยู่ที่ 19 25 แล้วก็ 4 นะครับ ก็คือ 25 19 4 แบบนี้นะครับ เปิดกลางนะ Japan ครับตัวนี้เป็นตัว Japan นะ เปิดกลาง แผ่น shim มีให้กล่องละ4แผ่นกั้นนะครับ มีให้กล่องละ 4 อันนะครับ กล่องละ 4 อันแบบนี้นะ ก็ใส่พวกกบยางก็ใส่พวกเหยื่อ jig ก็ได้อะไรก็ได้แบบนี้นะ แต่ช่องตรงนี้มันก็จะค่อนข้าง fix ไว้นะครับ1ใบก็อยู่ที่ 250 บาทครับ1ใบ250 บาทครับ มีทั้งหมด 3 ใบนะตัวนี้นะครับ ถ้าเหมาหมด 3 ใบก็มีราคาให้นะ 3 ใบนะอ่ะยี่ห้อฟอมบรูฟอมบรูอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็ขนาดก็ 38 28 แล้วก็ 6 นะครับ 38 28 แล้วก็สูง 6 แบบนี้นะครับ มาดูด้านในกันดีกว่านะครับ เปิดล็อกสองข้างแบบนี้นะ เห็นไหมล็อกสองข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนี่ ตัวนี้ก็มีแผ่นกั้นนะ แผ่นกั้นค่อนข้างเยอะนะ ครบแหละ คิดว่าน่าจะครบแหละเพราะมันเยอะมากเลยนะครับ นี่ช่องนี้ก็ถอดออกได้นะ อันนี้ถอดออกได้ ถอดออกได้ แต่อันนี้ถอดไม่ได้นะ หัวนี้ถอดไม่ได้ อันนี้ถอดได้ เดี๋ยวถอดออกให้ดู เนี่ยเห็นไหม แบบนี้ นะครับ นี่ถอดออกแบบนี้นะครับ ก็เป็นช่องยาวๆลึก อันนี้ก็ลึกนะ เก็บพวก buzzbait เก็บพวก ปลั๊กเก็บอะไรได้นะครับ เก็บพวกเหยื่อปลั๊กเหยื่ออะไรได้นะ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นแบบหูหิ้วนี่นะครับ ถือสะดวกนะ อย่างเงี้ยหาง่ายนะครับ ราคาอยู่ที่ 850 บาทครับ ใบนี้นะ พลาสติก บอกเลยว่าตัวนี้แข็ง 850 ครับ ใบนี้นะ แข็งมาก กล่องนี่2ใบนะ มี2สีเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกัน เห็นไหมมันเหมือนกันนะ ขนาดก็ 33 23 แล้วก็ 7 นะครับ 33 23 แล้วก็ 7 นะครับ สูง 7 เนาะนะครับ บอกก่อนว่าตัวนี้ น่าใช้มากนะ เพราะว่า พลาสติกมันแข็งมากนะครับ มันแข็งมากนะ มันแข็งมากนะครับ แล้วก็เปิดแบบนี้ครับ2ล็อกแบบนี้ นะ มีช่องสำหรับเก็บช่องใหญ่ แล้วก็เก็บช่องเล็ก แล้วก็มีแผ่นชิมไอ้แผ่นกั้นให้นะครับ แผ่นซอยให้นะ ช่องใหญ่เนี่ยยัดรอกได้เลยนะ2ตัวหรือตัวหนึ่งก็ได้ถ้าตัวเล็กนะครับเนี่ยสามารถยัดรอกได้เลยนะช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็เก็บเหยื่อเก็บอะไรก็เก็บไปนะครับ เหมือนกัน2ใบสภาพเดียวกันนะครับ ขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราใส่รอกให้ดูนะ นี่เป็นไง เห็นไหมเก็บรอกได้เลยนะครับถ้าเป็นตัวเล็กๆก็เก็บได้2ตัวนะตัวใหญ่ก็เก็บได้ตัวเดียวนี่แบบนี้นะครับอันเนี้ยราคาอยู่ที่ หุ้ยขายถูกจังวะ450เองอ่ะโอ้450เอง นะครับเนี่ยใบละ45นะ แผ่นกั้นมันไม่มีด้วยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าพลาสติกค่อนข้างแข็งแล้วงานดีนะ งานดีนะมีแค่2ใบนะอันเนี้ยมีมาแค่2ใบนะนี่นะใครรีบก็จัดครับผมด่วนๆเลยนะทุกใบไม่รวมค่าส่งนะบอกก่อนนะทุกใบยังไม่ได้รวมค่าส่งนะครับทีมไดว่าใครไม่เคยเห็นนะครับทีมไดว่านะแพนทอมนะครับตัวนี้งานหายากเลยนะครับนะสวยด้วยเปิดได้2หน้าครับเดี๋ยวเปิดหน้าแรกให้ดูก่อน นี่เห็นไหมมีช่องใหญ่ช่องนี้ก็ใส่รอกได้เนี่ยช่องใหญ่อย่างเงี้ยใส่รอกได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็เก็บเหยื่อเก็บอะไรพวกนี้นะ เนี่ย นะครับเห็นไหมใส่รอกได้สบายๆเลยนะครับช่องใหญ่ๆอย่างนี้นะถ้าเป็นรอกพวกไดว่าตัวเลยมันเล็กอยู่แล้วไดว่าโหใส่ได้สบายๆเลยครับแจ๋วเลยนะฮะเปิดหน้าแรกนะครับเปิดหน้าที่2นี่ เห็นไหมว้าวนี่เก็บเหยื่อเก็บอะไรนะกระดงกระดีเก็บเล็กๆน้อยๆนะแผ่นกั้นก็อยู่นี่แผ่นกั้นก็อยู่ นะครับ ด้านนี้แผ่นกั้นไม่นี่แผ่นกั้นก็อยู่แผ่นกั้นนี่ถอดออกได้อีกนะนี่เห็นไหมนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทครับขนาดก็35 11 15นะครับ35 11 15นะครับนะขนาดราคาอยู่ที่ 1,200 บาทครับใบนี้นะนี่แข็งแรงสวยงานดีครับตัวนี้ นี่ต้องยืนเลย อ่ะมาถึงพระเอกของเรานะครับใบใหญ่นะพราโน่นะเป็นงาน USA ตัวนี้เป็นงาน USA นะครับนี่มาดูสภาพกล่องใกล้ๆก่อนให้ดูสภาพกล่องภายนอกก่อนนะดูดิสภาพยังสวยอยู่เลยนะเห็นไหมดูสภาพนะครับดูด้านหลังด้านข้างนะครับด้านหน้าตัวล็อกนี่เป็นไง ตัวล็อกนะครับนะด้านข้างสวยมากนะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในครับฝาบน นะนี่ตัวล็อกก็ยังดีอยู่นะแค่สีมันอาจจะเสื่อมไปนิดนึงแค่นั้นนะครับนี่ แผ่นนี้ก็ยังอยู่นะครับด้านในลึกมากอันนี้เก็บรอกได้ดีเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะกล่องด้านในครับ3กล่อง1 2 3 พราโน่นะครับ USA ทุกกล่องนะบอกก่อนนะครับนี่มาดูงานตรงนี้ครับ USA นะฮะ นี่นะแผ่นกั้นก็มีนะครับแผ่นกั้นก็มีนะครับดูกล่องนี้เห็นไหม นี่แผ่นกั้นก็มีครับแผ่นกั้นก็มีนี่อะไรวะเนี่ย คล้ายๆกับแผ่นยางรองขาลอกเลย ได้เป็นยางรองขาลอกแหละเวลาที่มันอัดเข้าไปไม่แน่นก็รองด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยนี่อีกหนึ่งกล่องนะครับ อาจจะสีอาจจะเหลืองไปบ้างตามอายุนะพวกนี้มันเป็นงานเก่างานวินเทจนะครับนะสีมันก็เลยต้องมีเสื่อมไปบ้างนะแต่ว่าใช้ดีครับดูดิลิ้นชกลิ้นชักเห็นไหม นี่เก็บสวยมากนะครับ ขนาดอยู่ที่39เอ้ยไม่ใช่ดิ25 39 38 39อยู่ไหนวะ39อยู่นี่อ๋อนี่25 39 38ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทครับ 1,800 บาท ใบนี้ค่าส่ง100นะครับใบนี้ค่าส่ง100เพราะมันใหญ่แล้วมันหนักนะครับมันใหญ่แล้วมันหนักครับ งานทะเลเนี่ยเหมาะมากงานหน้าดินก็เหมาะงานเหยื่อปลอมก็เหมาะเหมาะทุกงานเลยตรงนี้ นะใครสนใจนะบอกก่อนว่าฝาบนเนี่ยนั่งได้นะครับน้ำหนักเดี๋ยวดูน้ำหนักทะเบียนนะ80 80นะนั่งให้ดูนะครับแต่ต้องนั่งให้เป็นด้วยนะเห็นไหม80 กิโลนะนั่งได้นั่งตีเหยื่อปลอมได้นั่งชิงหลิวก็ได้นะครับแต่ต้องระวังนิดนึงเพราะพวกนี้มันงานเก่าแล้วนะครับพลาสติกมันอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าสนใจก็ รีบๆทักเข้ามานะครับหน้าเพจทักเข้ามาได้เลยในไลน์ทักเข้ามาได้เลยให้ไวเลยครับผม